แกะกล่องของใหม่กับเมนบอร์ด ROG Crosshair X หกเจ็ดศูนย์ อี ของใหม่รองรับ Ryzen เจ็ดพัน Series มีอะไรดีต้องไปดู และวันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เมนบอร์ดบอกเลยว่าใหม่ล่าสุดจริงๆ เพราะว่าเปิดตัวที่นี่อาจจะเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ครับเรามาอยู่กับเมนบอร์ด ROG Crosshair X หกเจ็ดศูนย์ อี Series นะครับมาพร้อมกันถึง สาม รุ่นเล็กกลางใหญ่ แต่บอกเลยว่าความ high-end เนี่ยโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ โดยรุ่นเล็กสุดครับมาพร้อมกับรุ่น Gene ครับ รุ่นกลางคือ Hero และรุ่นท็อปสุดคือ Extreme บอกเลยว่า Extreme สมชื่อแน่นอนนะครับ โดยจุดเด่นหลักๆแล้วนะครับเมนบอร์ดซีรีส์ใหม่ X หกเจ็ดศูนย์ อี นี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีซ็อกเก็ตใหม่ครับ คือ เอ เอ็ม ไฟว์ จาก เอ เอ็ม ดี ครับ และแน่นอนว่ายังมาพร้อมกับการรองรับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ของ เอ็ม ดอท ทู ด้วย รวมถึง แรม ดี ดี อาร์ ห้า ความเร็วสูงนะครับ นี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ส่วนฟีเจอร์ของเมนบอร์ดที่เหลือมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับ กับ ROG Crosshair X หกเจ็ดศูนย์ อี รุ่น Gene นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามาใน Form Factor ไซส์ขนาดใกล้เคียงกับ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ครับ แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าเป็นพิเศษเลยนะครับ ด้วยความใหญ่ด้วยฟีเจอร์ของมันบอกเลยว่าอัดแน่นมามาก และจุดเด่นของเมนบอร์ดซีรีส์นี้ครับ คือนี่เลย Socket เอ เอ็ม ห้า ครับ บางคนยังไม่เคยเห็น นี่แหละได้เห็นกันเป็นครั้งแรกแล้วนะครับ Socket แบบ แอล จี เอ ใน เอ เอ็ม ห้า เนี่ย ก็คือมีขาอยู่ที่ตัวเมนบอร์ดเลย ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยจะไม่มีขานะครับ แน่นอนว่าสามารถติดได้แน่นขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าเวลาถอด Heatsink มาแล้ว ซี พี ยู จะหลุดติด Heatsink มาอย่างแน่นอนนะครับ และเรื่องการออกแบบดีไซน์เนี่ยใหญ่โตอลังการเป็นเมนบอร์ดที่หนักมากๆ เพราะว่าตัว Heatsink ต่างๆเนี่ยมีขนาดใหญ่ครับ รองรับการ overclock ได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ และเมนบอร์ดตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น Crosshair นะครับ แต่ว่ามีสล็อตแรมมาให้แค่ สอง สล็อตเท่านั้น ซึ่งรองรับแรมแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ และข้างๆกันนี่มีสล็อตพิเศษเลยนะครับสำหรับติดตั้ง Extender Card สำหรับ เอ็ม ทู ด้วยนั่นเองนะครับ และในส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ตรงส่วนนี้ ยี่สิบสี่ pin เป็นแบบแนวตั้งอยู่นะครับ แต่พอร์ตอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SATA หรือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ออกด้านข้างเป็นแนวนอนช่วยให้จัดสายได้ง่ายด้วย รวมถึงครับปุ่ม Switch Power Reset Switch ต่างๆ ก็มีมาให้สะดวกในการใช้งาน ถัดมาครับ มาดูตัว bundle กันบ้างดีกว่านะฮะ ขึ้นชื่อว่าซีรีส์ Crosshair เนี่ยของแถมจัดหนักจัดเต็มครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะฮะ เมนบอร์ดซีรีส์ Crosshair ครับเขารองรับ Wi-Fi ในตัวนะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับเสา Wi-Fi แบบนี้ พับเก็บได้ดีไซน์เก๋วางบนเคสบอกเลยว่าอารมณ์เหมือนเขากันดั้มยูนิคอร์นยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเท่มากและนอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับ Gen แซด ทู มันคือการ์ด Extender เอ็ม ทู ครับเราสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี เอ็ม ทู เข้าไปในการ์ดตัวนี้เพิ่มได้อีกสองตัวรวมทั้งหมดนะครับที่บอร์ดด้วยอีกหนึ่งตัวสามารถรองรับ เอ็ม ทู ได้หมดสามตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โอ้โหมาพร้อมกับ heatsink ก้อนหนาใหญ่ซึ่งเราสามารถติดตั้งได้ผ่านทางสล็อตด้านข้างบริเวณนี้นะครับเสียบลงไปปุ๊บติดตั้งไขน็อตยึดได้เลยทีเดียวและนอกจากนี้ครับยังมี อาร์ โอ จี True Votion ครับเป็นตัววัดไฟสำหรับสาย Overclock นะครับใครที่เป็นสาย Overclock ตัวนี้ support ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีตัวค้ำการ์ดจอครับนี่เลยติดตั้งได้ลงบนเมนบอร์ดนะครับรองรับการ์ดจอที่มีน้ำหนักมากได้และอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องตัวปลดการ์ดจอเนี่ยไม่ต้องมาปลดตรงนี้ให้ยุ่งยากกันนะฮะมีปุ่มกดปลดการ์ดจอบริเวณนี้ครับถือว่าสะดวกมากเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนี้ครับยังมีถุงผ้าเล็กๆนะครับใส่ของ bundle มาให้หนึ่งถุงและก็ยังมีสาย SATA ยังคงให้มาอีกสองเส้นนะครับและสุดท้ายครับกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแฟลชไดรฟ์ครับถามว่าให้มาทำอะไรคือ driver ครับอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี้หมดเลยนะครับปกติจะให้มาเป็น ซี ดี แต่ยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นแฟลชไดรฟ์แล้วนั่นเองนะครับ และมาต่อกันครับที่พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมี Back ไอ โอ Panel ติดมากับตัวเมนบอร์ดเลยดังนั้นเวลาประกอบครับไม่ต้องหาแผ่น Back ไอ โอ มาใส่ให้ยุ่งยากเลยนะครับโดยจะมีพอร์ตดังนี้ครับปุ่มด้านบนสองปุ่มครับคือปุ่ม BIOS Flashback และปุ่มสำหรับ Clear CMOS นะครับสะดวกมากสำหรับสาย Overclock นะครับและถัดลงมาครับที่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตครับโดยพอร์ตฝั่งซ้ายไว้เสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อทำ BIOS Flashback นั่นเองนะครับข้างๆกันครับมาพร้อมกับพอร์ต พี เอส ทู ครับต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดพอร์ตวินเทจก็ยังคงมีมาให้นะฮะและนอกจากนี้ครับพอร์ตพิเศษที่มาในเมนบอร์ดซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แรกเลยนะครับนั่นก็คือ ยู เอส บี สี่ นั่นเองนะครับรองรับความเร็วในการเขียนอ่านข้อมูลสูงถึง สี่สิบ กิกะบิต per second เลยนะครับให้เป็นแบบ ยู เอส บี C มาถึง สอง พอร์ตนะครับและยังรองรับ Display Port หนึ่งจุดสี่ ด้วยรวมถึงครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง แบบ Type A ห้า พอร์ตและ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับพอร์ตแลนความเร็วสูง สองจุดห้า กิกะบิต ถัดลงมาด้านล่างครับเสาสัญญาณ Wi-Fi หก อี และ Audio Port รองรับ เอส พี ดี ไอ เอฟ ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครบครัน ยู เอส บี เนี่ยจุใจมากๆนะครับ มาต่อกันครับกับพี่คนกลางครับกับรุ่น Hero นะครับตัวนี้มาในขนาด เอ ที เอ็กซ์ ครับใหญ่ๆเน้นๆโดดเด่นด้วย แรม สี่ สล็อตนะครับแน่นอนว่าเป็น แรม ดี ดี อาร์ ห้า มาพร้อมกับ Socket เอ เอ็ม ห้า นะครับและสิ่งสำคัญเลยที่มีเหมือนกับรุ่น Genes นะครับคือพอร์ต แปด pin ซี พี ยู มีมาให้ สอง พอร์ตเพื่อการรองรับ Overclock นั่นเองนะครับซึ่ง Heatsink ระบายความร้อนของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับรุ่น Gene เลยนะครับแต่ตัวบอร์ดมีความยาวมากกว่านั่นเองนะครับและในส่วนนี้ครับ สล็อต พี ซี ไอ Express ครับ แน่นอนว่าเป็น พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ รองรับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆ ได้แบบสบายๆ แน่นอน และนอกจากนี้ครับ ส่วนด้านข้างของเมนบอร์ดนะครับ ด้านบนเลยมาพร้อมกับปุ่ม Power Switch Reset Switch ครับ พร้อมกับ ยี่สิบสี่ pin แบบแนวตั้งนะครับ รวมถึงครับยังมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และพอร์ต SATA หก พอร์ตแบบหันออกด้านข้างเพื่อการจัดสายไฟที่ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามครับก็ไม่แพ้รุ่นไหนๆ เพราะว่าไฟ อาร์ จี บี ก็ยังคงมีมาให้ที่บริเวณนี้และก็บริเวณนี้นะครับ ที่โลโก้ อาร์ โอ จี เลย สำหรับ bundle ครับก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น bundle แบบตกแต่งสวยงามด้วยนะครับ เริ่มจากตัว Exclusive ก่อนเลยดีกว่า นี่มีป้าย tag ห้อยเป็นพวงกุญแจนะครับ อาร์ โอ จี เท่ๆแบบนี้ให้มาหนึ่งอันนะครับ นอกจากนี้ครับเสารับสัญญาณ Wi-Fi แบบพับได้ก็ให้มาด้วยเช่นกันนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ยังมีที่ค้ำการ์ดจอให้มาด้วย และนี่ครับมันคือซิลิโคนแบบแผ่นนะครับสำหรับ เอส เอส ดี ก็ยังคงมีมาให้เช่นกันนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นของ bundle สำหรับการใช้ประกอบคอมเช่นสาย SATA น็อตสาย อาร์ จี บี ต่างๆ ก็ให้มาอย่างครบถ้วนนะครับ และสิ่งที่พิเศษนะครับคือเมนบอร์ดตัวนี้สามารถรองรับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู ได้ถึง ห้า ตัวเลยนะครับ โดยตัวแรกครับอยู่บนสุดเป็นตัวหลักนะครับ ติดตั้งบริเวณนี้เป็น heatsink แบบหนาๆเย็นแน่นอนนะครับตัวรองลงมาที่เหลือนะครับจะอยู่บริเวณนี้อีก สาม ตัวนะครับติดตั้งใกล้ๆกัน และนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษเลยคือการ์ด พี ซี ไอ Express ที่รองรับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู แบบ พี ซี ไอ Express Gen ห้า เร็วแรงทะลุโลกแน่นอนนะครับมาพร้อมกับการ์ดหนาๆใหญ่ๆขนาดนี้ครับนี่คือ Heatsink นะครับบอกเลยว่าติดตั้ง เอส เอส ดี เข้าไปภายในปิด Heatsink ทับ เอส เอส ดี คุณเย็นมากๆแน่นอนนะครับ ส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากครับ แค่เอาการ์ดตัวนี้เนี่ยมาเสียบลงไปบนสล็อต พี ซี ไอ Express บริเวณนี้เท่านี้เองเหมือนกับการติดตั้งการ์ดจอเลยนะครับ ไม่ต้องเสียบสายไฟเลี้ยงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งง่ายมาก และสิ่งสุดท้ายครับ Flash Drive อาร์ โอ จี สำหรับลงไดรเวอร์ก็มีแถมให้ด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้ารุ่น Hero ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านหลัง Back ไอ โอ Panel นะครับ เริ่มกันที่ Switch BIOS Flashback และ Switch Clear CMOS ครับ ถัดลงมาครับคือ เอช ดี เอ็ม ไอ ถัดลงมาอีกครับคือ ยู เอส บี Type C มีมาให้ถึง สี่ พอร์ตครับ โดย สอง พอร์ตบนจะเป็น ยู เอส บี สี่ นะครับ รองรับ Display Port ด้วย ส่วน สอง พอร์ตล่างเป็น ยู เอส บี C สามจุดสอง Gen สอง นะครับ นอกจากนี้ยังมี ยู เอส บี Type A ถึง แปด พอร์ต เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง เช่นกันนะครับ ถัดลงมาครับคือเสาสัญญาณ Wi-Fi นอกจาก Wi-Fi นะครับก็ยังมีพอร์ต แลน สองจุดห้า กิกะบิต รวมถึง Audio Port รองรับ เอส พี ดี ไอ เอฟ ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อ และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดของเมนบอร์ด อาร์ โอ จี Crosshair เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี Hero และตัวสุดท้ายครับกับพี่ใหญ่ อาร์ โอ จี Crosshair X หกเจ็ดศูนย์ อี Extreme โอ้โห ชื่อรุ่น Extreme นี่ก็ต้องแบบสุดทุกอย่างของเทคโนโลยีเมนบอร์ดณตอนนี้ใส่มาให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ด้วยรูปร่างหน้าตาการดีไซน์ที่แบบแทบจะไม่เห็นแผ่น พี ซี บี กันแล้ว Heatsink นี่ใหญ่คุมครึ่งบน ครึ่งล่างนี่มาเป็น plate ใหญ่ๆ อาร์ จี บี เน้นๆครับในโซนนี้ โซนนี้นะฮะ รวมไปถึงยังมี cover บริเวณนี้ด้วย แต่ละส่วนคืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะฮะ ด้านบนครับ แปด pin ซี พี ยู สอง พอร์ต มาพร้อมกับ Socket เอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ รวมไปถึง แรม สี่ สล็อต ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ รองรับแรมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ อีกทั้งครับยังมีสล็อตด้านข้างบริเวณนี้ เอาไว้รองรับการ์ด เอ็ม ทู Extension Slot ด้วยนั่นเองนะครับ และตรง cover บริเวณนี้ครับ มีปุ่มเสริมครับ ในส่วนของปุ่ม Start และก็ปุ่ม Flex Key นะครับ และมีโค้ด Debug แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เมนบอร์ดมีปัญหาบูตไม่ขึ้น ดูโค้ดตรงนี้ได้เลย บอกทุกปัญหาแน่นอนแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็เอาโค้ดตัวนี้ไปค้นใน Google ได้นะฮะ ดีกว่าแบบไฟ แอล อี ดี แน่นอนนะครับ นอกจากนี้เองการติดตั้งพอร์ตต่างๆ บริเวณด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยี่สิบสี่ pin ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หรือว่าพอร์ต SATA หันออกด้านข้างหมดเลย ทำให้การจัดสายไฟเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าสุดจริงๆของเมนบอร์ดตัวท็อปตัวนี้ ในส่วนของสล็อต พี ซี ไอ Express ต่างๆนะครับ มีโผล่มาให้เห็นแค่ สาม สล็อตเท่านั้นนะครับ รองรับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ เช่นกัน สล็อตด้านบนสุดติดตั้งการ์ดจอครับ ส่วนสล็อตด้านล่าง สอง สล็อตเอาไว้เสริมนะครับ ในกรณีที่อัปเกรด Sound Card หรือว่าสล็อต พี ซี ไอ ต่างๆนะครับ และในส่วนของ เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับ สามารถใส่ได้สูงสุดบนเมนบอร์ดถึง สาม ตัวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เรื่องความพรีเมียมในซีรีส์ Extreme เนี่ยกลัวไม่สุดไงเขาก็เลยมีโลโก้ฮะ เป็นสีเงินเงินตรงนี้ครับคำว่า Extreme โอ้โห ดูแบบพรีเมียมมากๆ เป็นเมนบอร์ดที่น่าหลงใหล และต้องบอกว่าเป็นเมนบอร์ดที่โคตรหนักนะครับ ทั้งด้านหน้า heatsink คลุมขนาดนี้แล้ว ด้านหลังนะฮะ backplate นี่ใหญ่เต็มตัวเลยนะครับ ก็ลองจับดูผมถือดูแล้วเนี่ย น่าจะ สอง โลเป็นอย่างต่ำสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าใหญ่จริงจังมากๆครับ ในส่วนของ bundle ต่างๆครับ ก็ให้มาไม่แพ้กับรุ่นน้องเลยนะครับ ก็เริ่มกันที่ในส่วนของตัว อาร์ โอ จี True Voltation ครับสำหรับสาย Overclock ให้มา หนึ่ง อัน นี่พวงกุญแจ อาร์ โอ จี เป็น base แดงๆอย่างนี้ หนึ่ง อัน แผ่นซิลิโคนระบายความร้อนสำหรับ เอส เอส ดี ให้มา หนึ่ง แผ่นนะครับ นอกจากนี้เองเสารับสัญญาณ Wi-Fi ให้มา หนึ่ง อัน แล้วก็ยังมาในส่วนของนี่ฮะ เป็นไขควงแบบพิเศษครับ ที่ให้มาสำหรับใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดตัวนี้โดยเฉพาะนะฮะ ไขได้ทุกส่วนแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีที่ค้ำการ์ดจอมาพร้อมกับ อาร์ โอ จี เป็นโลโก้เอาไว้ติดหน้าเคสได้เท่ๆแบบนี้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่พิเศษนะครับ คือนี่เลย เอ็ม ทู Extender สำหรับใส่ เอ็ม ทู เพิ่มได้อีก สอง ตัวมาพร้อมกับ heatsink แบบหนาๆ ใส่ปุ๊บเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ และสุดท้ายครับนี่เลยสำหรับการใช้งานกล่องนี้นะครับ เป็นกล่อง อาร์ จี บี ในกรณีที่เคสเรามีชุดน้ำ มีพัดลม มีไฟ อาร์ จี บี ต่างๆ ก็เสียบ Extender ต่อจากกล่องนี้ได้เลยนะครับ เพื่อความง่ายแล้วก็สามารถจ่ายกระแสไฟเพิ่มเติมให้กับไฟ อาร์ จี บี ในตัวเคสได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับ ถัดมาครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆครับ เริ่มกันส่วนด้านบนนะครับ มาพร้อมกับสวิตช์ BIOS Flatback และก็ Clear CMOS นะครับ ถัดลงมาครับ ยู เอส บี Type C สี่ พอร์ต เป็น ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ สอง พอร์ต รองรับ Display Port ส่วน สอง พอร์ตด้านล่างครับ รองรับ ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ จะมี ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีก แปด พอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของพอร์ต แลน ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ให้พอร์ต แลน ถึง สอง พอร์ต พอร์ตแรก สองจุดห้า กิกะบิต แบบธรรมดา แต่นั้นก็ว่าแรงแล้วนะฮะ แต่ยังมีครับ Marvell Acquisition สิบ กิกะบิต per second โอ้โห พอร์ต แลน แรงขนาดนี้อนาคตครับ เน็ตบ้านจะแรงแค่ไหน เมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้เองนะครับสำหรับเสียบเสา Wi-Fi สอง ช่องนะครับ และ เอส พี ดี เอฟ พร้อมกับ Audio Port ที่ด้านล่าง เป็นพอร์ตแบบชุบทอง Quality สูงมาเลยนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบถ้วนและก็พรีเมียมมากๆนะครับสำหรับเมนบอร์ด อาร์ โอ จี Crosshair X หกเจ็ดศูนย์ อี Extreme ตัวนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเมนบอร์ดซีรีส์ใหม่จาก อาร์ โอ จี ครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าสุดจัดสุดจริงกับเมนบอร์ดซีรีส์ Crosshair Series นี้นะครับ เพราะว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ให้มาเนี่ย โอ้โห มันฟีเจอร์ high-end ทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ support RAM ดี ดี อาร์ ห้า หรือว่า Ryzen เจ็ดพัน นะครับ ของใหม่ๆ บอกเลยว่าแรงๆ และเมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับได้ รวมถึงรองรับการ overclock ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสาย Extreme ใช้งานแบบจัดหนักจัดเต็มต้องการ overclock ต้องการใช้งานแบบ High End เน้นไฟ อาร์ จี บี ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถออกแบบแสงไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเมนบอร์ดที่ฟีเจอร์ค่อนข้างจะครบถ้วน แต่อย่างไรก็ตามครับ ทั้งเมนบอร์ด สาม รุ่นนี้จะเลือกใช้ตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่คุณต้องการ ขึ้นอยู่กับขนาดเคส ขึ้นอยู่กับขนาดเมนบอร์ดนะครับ ชอบเล็กๆ ไปรุ่น Gene ชอบกลางๆ เอ ที เอ็กซ์ มารุ่น Hero แต่ถ้าชอบใหญ่ๆ ไซส์ อี เอ ที เอ็กซ์ ไปเลยครับ รุ่น Extreme ซึ่งเมนบอร์ดทั้ง สาม รุ่นนี้ครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนที่ต้องการเมนบอร์ดระดับ High-end แน่นอนครับ ส่วนราคาครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดตัวออกมา แต่ว่าราคาบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และอย่าลืมกด subscribe JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมตั้นใต้ตู้คอมครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ